สวัสดีครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณที่เลือกใช้บริการออกแบบและจัดทำเว็บไซต์กับเรา Qmaker นะครับ คลิปนี้สอนการใช้งานส่วนของการเพิ่มการจองด้วยแอดมินเองบน iPad นะครับ เมื่อเปิด Wix App เราจะอยู่ที่หน้าแรก เป็นหน้ารายงานข้อมูลครับว่ามีการจองอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ สามารถตรวจสอบการจองแบบปฏิทินได้โดยคลิกที่ปุ่ม Calendar หน้าจะเปลี่ยนไปที่ปฏิทิน เพื่อให้เราเลือกวันที่ต้องการตรวจสอบการจองได้ครับ ลากขยายส่วนของปฏิทินให้เห็นครบทั้งเดือนได้นะครับ ส่วนแท็บด้านบนจะมี Booking List ก็จะรายงานว่ามีการจองอะไรบ้างภายใน 7 วัน อันไหนจ่ายแล้วบ้าง หรืออันไหนลูกค้ายังไม่จ่ายออนไลน์ ก็สามารถตรวจสอบได้จากตรงนี้ครับ ถ้าลูกค้ามาที่ร้านและบอกว่าจ่ายแล้วผ่านทางหน้าเว็บ ให้ตรวจสอบจากตรงนี้ได้เลยครับ ต่อไปก็ตรวจสอบเวลาทำงานได้ครับ ถ้าไม่มีเพิ่มเติมก็จะเป็นเวลาทำงานปกติของร้านที่ตั้งไว้ครับ แท็บต่อไปก็จะแสดงทางร้านมีบริการอะไรบ้าง ข้อมูลของพนักงานและการปรับค่าทั่วไปของร้านครับ เช่น เวลาเปิดปิดร้านปกติ ทีนี้กลับไปลองทำการจองให้กับลูกค้าที่โทรมาจองหรือมาที่ร้านเพื่อรับบริการครับ สมมุติลูกค้าจะมานวดวันที่ 31 เราก็สามารถกดวันที่ต้องการได้เลย และกดเพิ่ม Add Session ได้ครับ สามารถจะให้เลือกเป็นการจอง หรือจะเป็นคลาส หรือจะเลือกสร้างเป็นกั้นเวลาไม่ให้ลูกค้าจองก็ได้ครับ จากนั้นเลือกว่าจะค้นหาชื่อลูกค้า กรณีเคยมีข้อมูลของลูกค้าอยู่แล้ว ก็จะได้ประหยัดเวลาในการใส่ข้อมูล หรือถ้าหาไม่พบก็สามารถสร้างข้อมูลของลูกค้าใหม่ได้เลยครับ ใส่ชื่อ นามสกุล อีเมลจำเป็นต้องใส่นะครับ เพราะจะมีการส่งรายละเอียดข้อมูลการจองนี้ไปให้ลูกค้าครับ เบอร์โทรถ้าใส่ก็จะมีการแจ้งเตือนไปที่ลูกค้าเป็น SMS ด้วยครับ จากนั้นกด Save แล้วไปหน้าต่อไป เลือกว่าลูกค้าจะใช้บริการใด กำหนดวันอีกครั้งก็ได้จากตรงนี้ครับ และจะให้แจ้งเตือนลูกค้าทางอีเมลด้วยหรือไม่ และกำหนดว่าการจองนี้ได้รับการชำระเงินแล้วหรือยัง ถ้าลูกค้าเข้ามาที่ร้านก็เลือก Mark as paid ได้เลยครับ แต่ถ้าโทรมาจองก็ใส่ไว้ว่ายังไม่จ่ายครับ จากนั้น Save ก็เรียบร้อยครับ ก็สามารถตรวจสอบได้ว่าวันที่ 30 ทีแมนจองไว้ตอนเที่ยง นวดอโรมาจำนวนชั่วโมงครึ่ง และยังไม่จ่ายเงิน เพิ่มเติมสามารถแสดงผลของปฏิทินนี้ได้ครับ เลือกเป็นวันก็จะแสดงเป็นรายชั่วโมงของวันนั้น ว่ามีการจองช่วงเวลาใดบ้าง หรือแสดงทีละ 3 วันก็ได้ครับ ถ้าคุณลูกค้าสงสัยหรือติดปัญหาใด รบกวนแจ้งกลับมาที่ Qmaker นะครับ ขอบคุณมากครับ